สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาในรายการ The Face กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็อาจจะรู้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าทรงนี้เนี่ยมีจริงๆนะว่าถ้าเราพูดถึง The Face นะคะ ทุกคนก็คงจะรู้นะว่าใครกันนะเจ้าเกมเจ้าเก่าของ The Face ค่ะวันนี้เราจะมาทำทรงผม3สีค่ะ ซึ่งทรงผม3สีนั้นนะคะ เป็นสีที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเขียวนั่นเอง มาดูกันซิว่าผมสั้นๆของพี่เกดเนี่ยนะคะ สามารถจับใจเราได้หรือเปล่า มาดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วยสีแดงนะคะ ตามด้วยสีเขียว เราจะมาดูกันนะคะว่าแป๊กไหม แล้วก็สีสุดท้ายสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเราคงจะต้องให้พี่เขาหน่อยนะ ใครชอบสีอะไรกันมั่งบอกหน่อยนะคะ มาดูกันว่าแม่จะปังหรือเปล่านะคะ มาดูกัน อุ๊ย ได้นะ ได้ อันนี้ได้ เอาจริงๆคือได้นะคะ จะทำตรงหน้า อุ๊ย ใหญ่ไป ทำตรงหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเปื้อนสีนิดหน่อยนะ เฮ้ย แต่เหมาะนะ คือมันไม่แย่เลยอะคือมันโอเคเลยนะ คือได้นะ ใครว่าแป๊กเปล่า เป็นไงมาดูกันค่ะ